กัน
ปุ้มเราหนีวงมาปะไอหวานไก่กรตายเลย
โอ้ ก็การหนีโวอีโวก็ทำตัวไม่น่าไว้ใจอยู่นั่นแหละ
เอออีตัวทำอีวงทำตัวกระดึบกระดึบอ่ะอีเนี่ย
เฮ้ยมือลื่น
เหนื่อยใจไม่มีใครเชื่อฉันโอ้โหโหวตกันรัวๆฉันเป็นงงมากอ่ะคือตรงเนี้ยจุดนี้ฉันขอความเป็นธรรมจะถ้าเกิดมี
โยก พี่ พี่ขอสารภาพว่าพี่
ทนายสิทธิมนุษยชนนี่คือแบบ
พี่ก็ไม่ได้คิดว่าหยกเป็น
ก็คือทุกคนโหวตเพื่อความสะใจ
อะไรแบบนั้น
เออ ขอเถอะรอบเนี้ยขอเถอะขออยู่นานๆแป๊บหนึ่งขอนิดหนึ่ง
เฮ้ย
อ่ะ
อยู่ขอให้หยกได้อยู่เป็นคนสุดท้าย
เอ้ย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 ไปทำอันนี้ก่อนจ้า เอ้ย
อันล่างอ้าวอันล่างอยู่ไหนวะ
โอเค
ทำเสร็จ
เอ้ยอีกแล้ว
ผมทำปุ่มไอ้ quest กดไม่ได้อ่ะ
หยกทิ้ง dying message ไว้เหรอ
ก่อน
นั่น หยกทิ้ง dying message ไว้
ก่อน
เห็นเลือดกระเซ็นออกมาเลยอ่ะ
ก่อนมีอะไรจะสารภาพ
ผม
ก่อน
แล้ว ผมเสียใจที่พี่ปักปามผม
ปุ้มปุ้มเดี๋ยวปุ้มวงปุ้มวง
พี่วงบ๊ายบายพี่
เอาปุ้มไปแล้ว
เอาวงก่อน
เออ
ผมมาจดจำพี่เอาไว้
เอา
โอ้โห
ปุ้มก็บอกให้ปุ้มก่อนปุ้มก่อน
เมื่อกี้พูดก่อนนะ
พูดก่อนเขาพูดก่อน
พี่วง
ใจเย็นนะทุกคนตาหน้ายังได้จ้ะใจเย็นใจเย็น
เอ๊ะดอก
นี่
โอ้ย เอาใคร
เอาใครก่อน
เอาไอ้วงก่อน
เอาวงก่อน
พี่วง
ไอ้วงเอาไอ้วงก่อน
คือ เมื่อกี้ วงรอปิดประตูแล้วปุ้มมันยืนรอฆ่าเลยเมื่อกี้
วงก่อนวงก่อน
มากเลย
ผมนี่โดนดักเลยอ่ะ ยิงจ้องหน้ากับพี่วงเลยอ่ะเขินเลยอ่ะ
วงปุ้มวงปุ้ม
โหดคู่นี้โหดเลย
นะน่ากลัวสุดๆเลยอ่ะสองคนนี้
ยังไม่ได้ทำอะไร
เด็กเด็ก train ของยูกิเซนเซอีกคนใช่ไหมพี่
ตัวจะไปไหนตัวต้องตัวต้องอยู่ ตัวต้องอยู่กดนะ
แต่มันยังทำ quest ไม่ครบอ่ะ
ทำ quest ไป
ไม่ครบก็ค้าปุ้มก็ตายแล้วไอ้ก็ชนะแล้ว
โอ้โห โอ้โห สุดยอด น่ากลัวมากจริงๆ บอกได้คำเดียว ขอคารวะศิษย์พี่
อ้าวค้างอ้าวค้าง ค้างลงตกค้างไป
ปุ้มไป
ยูกิไป
ไม่เอาไม่ไป
ขอได้คำเดียวเก่งมากเลยอะ
ไม่เอาไม่ไป
ยูกิครับ
จ้างผู้โทษว่ะเฮ้ย
โอ้โหจากใครล่ะ
สุดท้ายอะไม่งั้นไม่งั้นเราชนะแล้วผมบอกเลย
เออ
ผมนับ
ยูกิฆ่าสอน
เกือบแล้ว
มีพี่วง
ยูกิฆ่าสอน
ยูกิฆ่าสอนอีกแล้ว
น่าสงสาร
สอนอ่ะเขาทำดาบ